ฮะ
จะจอดไอ้นี่จะจอดอยู่ตรงไอ้ข้างสระว่ายน้ำใช่ไหมจะไปยิงไอ้ตรงรั้วแตกสระว่ายน้ำกระโดดมาจะเอาก็ขับรถออกมา
อะไร ฮะ มวยเจ็ดสีป่ะ อ่านอยู่ด้วยว่ะ หน้าสุดท้ายของปฏิทิน
เนี่ยเขาปิดมาเงียบๆเนี่ย
ไม่ได้ปิดที่ไหนเราตอบ
เขาน่ากลัวนะเขาอัดคลิปอยู่นะ
<laughs> แชทอยู่
เออ
โอ้ยตายแล้ว เราตอบแชท
ต่อแชท
เออ
ตอบแชทอยู่
เฉย
เออ
ทำไมต้องระแวงกันเนี่ย
เราเหี้ย เราต้องขยันจำผิดอะ
แล้วตั้งแต่ละแกตั้งแต่ละแก
โอ้โหเปิดมาคือชื่นใจปืนพก
จะร้องเพลงให้ฟัง
M7 ครับ กระสุน AK กระสุน AK ว่ะ
I got supplies.
อืม
กระสุน
เยี่ยมไม่กลัวไปยิงใครในทีพีเอสลองบอกไง
ขอกระบอกหนึ่งได้ไหม <laughs> โอ้โหบ้านแต่ละหลังคือเหลือแต่ลงน้ำมันแล้วเนี่ย สะอาดเชียว M4 M4 แล้ว ทิ้ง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  MP
เอ๊ะ โอ้ยปลอดเพน
I got supplies.
น้ำมัน เฮ้ยเก็บเสียงสไนโอ้โหกระสุน7ก็ไม่ดรอป
กู
โห
กูพนันว่า
รอบนี้
ALOHA อัดคลิปอยู่
มัน
พนันกี่ร้อย
Marked a location.
อืม อ่ะมึงโดนแน่ไอ้สัตว์
ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
โอ้ย
ไอ้พูดกับตัวเองนี่มันแปลก
พี่แปลก
แปลกหมดแล้ว แปลกทุกอย่าง
ไม่มีกระเป๋าว่ามีกระเป๋าสองไหมครับ เก็บของไม่ได้อ่ะ
นี่ครับอยู่นี่
เอาอะไรดี
I got supplies.
ครับ
M7 กับ
ๆไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บ
ลูกสองนี่
I got supplies.
มียามาร์กไปสองก้อนแล้วนะครับ
โอ้ ยาไม่มีสักก้อนเลย แลนแลนเก็บก่อน
เกาะสองไปไหนหมด
โอ้โห กระสุนเต็มไปหมดเลยกระเป๋าหนึ่ง ยังใส่เกาะหนึ่งอยู่เลย
108เหลือบ้างไหมครับ
I got supplies.
นี่ยาหนึ่งก้อนครับ
เก็บเบิร์ดเก็บเบิร์ด
มีแต่ลูกซอง
เก็บยาก
จนแชะ
ยากจนมาจากไหนเนี่ย
เก็บเบิร์ด
กระเป๋าพี่เจ
จนจัด
กระเป๋า
คุณอยากเห็นปืนที่ผมถืออยู่ไหมครับ คุณอยากเห็นไหมครับว่าผมถือปืนอะไรอยู่ครับ
คืออะไรเอา
ดีเบกับฮันนี่อ่ะ
AK ไปเล่นไหม
กระเป๋าอยู่ไกล ตรงพี่
ไม่ไปสั้นครับทีบีเอส
ข้าวมีกระเป๋าไหมอ่ะ
เอเว่น
ไม่รู้สิจำไม่ได้
ไม่ละพี่
กลับไปร้านค้า
โอ้ยร้าน
ผมไม่รู้อ่ะ
อ่ะเรามาถึงนี่แล้วเนี่ย
ค้ามีเป๋าสองนี่เก็บไว้หน้าตู้แล้ว
คุณนะ
จะให้ตาลเอาไว้ให้อีกให้เอาไว้ให้อีกไง
จะไปซื้อ
เออ
เฮ้ย
ทำไม
ไกลเกิน
คนจริงเขาถอดให้เลยคนจริงเขาถอดให้เลยเขาไม่วิ่งไปเก็บเองหรอก
เงียบจังวะ
อืม
มันถอดไม่ได้เอาไป
อืม
ถ้าถอดได้ถอดไปแล้วของเต็มเป๋าถอดไม่ได้
ก็ต้องถอดของออกก่อน
กูปั่นจักรยาน
พี่ข้าวเล่นสไนไหมเนี่ยมีเก็บเสียงสไน
อ๋อ
เนี่ยพูดคนเดียวเนี่ยนะกวน
ปกติพูดคนเดียวอยู่แล้วพี่เจ
จริง บังคับบรรยายตลอด
จริง
พี่ยังไม่ชินอีกเหรออุ๊ย
ใช่ใช่กูถึงบอกไง
พี่ข้าว
M24 อ่ะ
ก็กูถึงบอกไง
เอาที่เก็บเสียงสไนไหม
M24
M24ให้โลห้าไปดิ
I got supplies.
โลห้าเรียก24ไปเซ่
ไหน นู่นเหรอ มี buggy ข้างล่างนะพี่
เหมือนเกมมากเลย
เราพูดบ้างมันจะแปลกป่าวะ
คนปกติ
เฮ้ยเหี้ยคนวิ่งข้าม
เขาก็พูดคนเดียวกันทั้งนั้นแหละ
คน วิ่งข้ามโรงเรียน
หืม
คนวิ่งข้ามโรงเรียนคนวิ่งข้ามเข้ามาโรงเรียน
เออรู้แล้วไปเลยดิ
ในโรงเรียนแล้ว มีสี่
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
อ๋อโอเค
เห็นตัวเดียวนะที่วิ่งข้ามมา ชุดเหลือง
คูณสามที่พี่ทิ้งไว้อะ
โลห้าสโคปคูณอะไรอะเล่นตอนไหนอะอ๋อโอเค
แต่เพื่อนมันยังไม่วิ่งข้าม
ที่ให้ตีไป
โอ้โหยิง
สไนอยู่ฝั่งไหนอะไม่เห็นมี
บ้านบ้านต่ำบ้านต่
วิ่งข้ามมาแล้ว
มันต่ำอะไร
แม่งเอ้ย
ำบ้านไหนวะอ๋อที่นู่นที่รถที่รถที่รถมานี่มานี่
กระสุนย้อย
ลืมไป
เจ็บนะน่ะ
วิ่งข้ามตัวหนึ่งนะ
เอา
วิ่งข้ามมาอีกตัวหนึ่ง
ขับไปเอานะขับไปเอาคนเดียวนะ
รถไหน นู่นเหรอ
Marked a location.
อยู่นี่นะ
นี่รถ buggy buggy เออลงรถ
Marked a location.
โอ้โหสไนอยู่นู่นเสียงนะเนี่ย
buggy ไปเอาไป เสียงยังไงโอ้ยเนาะ
มันมีคนอยู่โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เอาดิโอ้โหใส่คลิปแดงอยู่เนี่ย
รถสอง
M7 ว่ายึด
มีกระเป๋าน้ำมัน
อยู่ชั้นสองห้องขวาขวาสุด
คูณสี่อยู่กับพี่ข้าวใช่ไหม
ในรถบอกว่าอยู่ในรถ
อ่าไปฝั่งซ้ายแล้วในฝั่งซ้ายสองตัว
ไปแล้วอยู่ซ้ายอ่าฮะ
เปลี่ยนรถไปแล้ว
เอา ก็พูดบอก
เอ้ยขึ้นดาดฟ้า
ขึ้นระเบียงขึ้นมา
ตั้งแต่
โอ้ไม่รู้ว่าอะไรนะก็อะไร ก็อะไรก็อะไรครับ
กับพี่แน่นๆนะน้องนะพี่แน่นๆนะน้องนะ
คนละเกาะวะ
สุดยอด กูก็เล่นไม่ทันด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาน้ำมันใส่รถสีไว้นะ
เฮ้ยสองรอบสามรอบแล้วนะไม่ล่วงตะขี่วะเฮ้ย
มีกิฟ
ชาวกิฟอยู่ไหนวะ
อยู่ในรถ
อยู่กูอยู่กู
เขาอยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งนี้อยู่ ข้างล่าง
Watch out!
ขอไปซื้อของแป๊บนะ
เออ
วิ่งอยู่
ไปเจไป
สวย
โอ้โห ไปทิมมานะ
ไปใช่
ขึ้นรถสิ นี่
ชั้นสองขวา ชั้นสองขวา
ก่อนนะ นี่
อยู่ห้องน้ำแดงเนี่ย
Watch out!
ปีนออกแล้วปีนออกแล้ว โอ้อย่าง
รอบข้างเต็มเลยครับ
อู้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโลหะเจ็บมาก
Watch out!
เจ็บมากนะ เจ็บมากมากเลย
เขาอยู่คนละมุมแล้ว
เข้าห้องโถงไปแล้ว
เอาเหรอ
เย้
เอา
วิ่งไปทางเนมด้วย
ตัวนอกครับ
เดี๋ยวขึ้นไปชุบเดี๋ยวขึ้นไปชุบ
ชุบกำลังชุบ มันไม่มันมีตัวอีกตัวหนึ่งมันชุบกันอยู่
ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่
ชุบได้ชุบได้ชุบก่อน
ขึ้นไปชุบก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เขาอยู่ชั้นสองมันมีระเบิดอยู่ตรงนู้น
แต่วันเนี้ย โอ้ทัดหน้าจอไม่ติดอีก
บันไดไอ้บ้าเอ้ย
บอกเพื่อนมันนะมันบอกเพื่อนมันนะ
นี่แปลว่า M4 ในศพ
อีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
อยู่มุมไหนอยู่มุมไหนสองตัว
อยู่ตรงบันไดฝั่งนู้นอ่ะ
Watch out!
เอาใช่ไหมโลหะ
โอ้อะไรวะปาเน็ตไม่เข้า มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง
โอ้โห โอ้เจ็บ
อย่าวัดอย่า วัด
เอา
DBS DBS
เอ้ยอย่าวัด
โอ้โหอย่างอึด
โดดลงไปแล้ว <coughs> เปลี่ยน DBS ก็ได้มันอยู่ห้องลึกฝั่งซ้ายครับ อยู่ในนั้นแหละ
โอ้โห
DBS ดิ
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ
เฮ้ย
เออ
Awesome.
เชื่อไหม
เหี้ยโคตรถึก
เจยิงไอตัวเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
เมื่อกี้ปาแฟดไปแล้วนะ
ไอเหลืองนี่แหละ
อะไรครับเนี่ย